ยอยเล่าให้ฟังกับคณะผู้แสวงบุญอินเดีย-เนปาล 4 ธันวาคม 2567 วันที่ 9 แล้วครับ
Every heart prepare him room, and heaven and nature sing, and heaven and nature sing, and heaven.
วันนี้เข้ามาวันที่ 9 ของการเดินทางแล้วนะครับ 4 ธันวาคม 2567 อุณหภูมิอยู่ที่ 12 องศาเซลเซียสที่วัดไทยสาวัตถี คืนนี้เรายังต้องพักอยู่ที่นี่อีกกันอีกหนึ่งคืน นี่คือสภาพภายในห้องครับ และนี่คือโรงอาหาร ซึ่งหลวงพ่อคอยนั่งต้อนรับถามว่าใครเจ็บป่วยบ้าง มารับยาจากท่านได้เลย ปู่ตุ๋ยก็รับทิฟฟี่มา2แผง เพราะตอนนี้เริ่มมีอาการเจ็บคอและไอบ้างแล้ว ส่วนมุมขวาเนี้ยจะเป็นที่ฉันอาหารเช้าของพระสงฆ์ มุมของผนังห้องตรงนี้ก็คือหม้อต้มน้ำใบใหญ่เลยครับ ต้มด้วยแก๊สครับ เอาไว้ชงกาแฟกัน ก็ตามสะดวกเลยครับ ส่วนตรงกลางนะครับ กลางห้องด้านนี้ก็จะเป็นการตั้งอาหารรอแล้ว ของแม่ครัวที่ทำเสร็จเป็นถั่วคั่วนะครับ ไข่เจียวครับ ผัดผัก ผัดฟักทองใส่ไข่ แล้วก็ข้าวต้มครับ แต่ละท่านก็มาตักได้ตามสะดวกเลยครับ โดยใช้ถาดหลุมนะครับ ไม่อิ่มก็มาเติมกันได้ ตอนนี้ฆราวาสทั้งชายหญิงก็ทยอยกันเข้ามาแล้วนะครับ ส่วนปู่ตุ๋ยก็จัดมาแล้วครับ 1 ชุดครับ
แล้วจบภาพที่แม่ครัวครับแม่ครัวแม่ครัวหามาหน่อย
เป็นข้าวต้มนะครับ ถั่วคั่ว ไข่เจียว แล้วก็ผัดฟักทอง หลังจากทุกคนรับประทานอาหารเช้ากันเรียบร้อย ก็เตรียมขึ้นรถเพื่อเดินทางต่อไปนะครับ สถานที่แรกวันนี้ก็มายังสถานที่ที่เรียกว่าที่แสดงยมกปาฏิหาริย์ของพระพุทธเจ้า ซึ่งพวกเดรัจฉี ได้ปรามาสพระพุทธเจ้าว่า ไม่มีฤทธิ์ไม่มีเดช เป็นพระอรหันต์ได้อย่างไร
ปู่ตุ๋ยเล่าเรื่อง ความจริงต้องซ้อมหน่อย
พระพุทธเจ้า ท่านก็ทรงแสดงปาฏิหาริย์ให้พวกเดรัจฉี ได้เห็นได้รู้
ขึ้นรับสบายเนาะ
เดี๋ยวรายละเอียดอย่างไรก็เดี๋ยวเชิญฟังพระอาจารย์ท่านบรรยายอีกครั้งหนึ่งนะครับ
เอากินน้ำเยอะไม่หลับ
กลางคืนต้องห่ม ผ้าตั้ง2 ผืนนะ
ยมกปาฏิหาริย์ คือปาฏิหาริย์ที่แสดงเป็นคู่คู่ เป็นปาฏิหาริย์ที่พระพุทธเจ้าทรงกระทำที่ต้นมะม่วงเรียกว่าคันธามพฤกษ์
แสดงได้ รูปเดียวนะพระเจ้าองค์เดียวภาษาวกอรหันต์แสดงไม่ได้เรื่องยมกปฏิหารที่บอกว่าแสดงขึ้นแล้วมัน ออกเป็นคู่ๆเลยนะพระเจ้าทำได้ พระอรหันต์สาวกเดรัจฉีทำไม่ได้นะพวกเดรัจฉีก็แพ้ไปนะสุดท้าย พวกเดรัจฉีก็พ่ายแพ้ไป ชาวบ้านชาวเมืองสาวัตถีก็ มานับถือพุทธศาสนา นับถือพระเจ้ามากขึ้นทำให้ศาสนาพุทธเจริญรุ่งเรืองทีนี้ก็เป็นที่มาของพวกเดรัจฉีปลอมบวชในพุทธศาสนามากก็ ปาฏิหาริย์ก็เป็นการแสดงให้เห็นว่าเป็นที่อัศจรรย์นะ ที่บอกว่า ปาฏิหาริย์ต่างๆซึ่งเขาบอกว่า สามัญชนหรือคนที่ไม่เคยเรียนรู้มาก่อนก็แสดงไม่ได้นะแต่ตั้งแต่อย่างเช่นว่าเล่นกล เล่นปลาหี ดิน เดินบนน้ำมั่งดำดินลุยไฟมั่งอะไรนะพวกนี้นะ พวกฤาษีแสดงส่วนมากนะ ก็เป็นการเหาะเหินในการแสดงฤทธิ์ได้ปุถุชนก็แสดงได้นะ พระอรหันต์ผู้ได้ฌานได้ฤทธิ์ก็แสดงได้ แต่ยมกปาฏิหาริย์ เป็นคู่คู่นะยมกแปลว่าคู่หรือสอง ยมกปาฏิหาริย์คือ การแสดงเป็นคู่ อย่างเช่นว่าน้ำคู่กับไฟ เวลาแสดงก็ท่อน้ำใหญ่พุ่งออกจากพระกาย เบื้องบนของพระเจ้าเปลวไฟพุ่งเป็น ลำออกจากพระกายของพระเจ้าเป็นต้น ยมกปาฏิหาริย์แสดงได้ผู้เดียวคือพระพุทธเจ้า ผู้สำเร็จเป็นพระพุทธเจ้าส่วนพระอรหันต์ แสดงไม่ได้พวกฤาษีพวกเดรัจฉีอะไรแสดงไม่ได้นะ แสดงได้อาจจะว่าลุยน้ำลุยไฟนิดๆหน่อยๆนะ แต่ยมกปาฏิหาริย์นี่พระพุทธเจ้าแสดงได้อย่างเดียว แสดงเป็นคู่คู่นะ อย่างเช่นว่าที่ว่านั่นแหละ คู่น้ำคู่กับไฟท่อใหญ่พุ่งออกจากพระกาย ของพระพุทธเจ้า แสดงพระพุทธเจ้าได้ สถานที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงยมกปาฏิหาริย์นี่ ที่โคนต้นมะม่วงนะโคนต้นมะม่วง หรือคันธามพฤกษ์ต้นมะม่วงคันธามพฤกษ์แปลว่าต้นมะม่วงนะในเมืองสาวัต
อนาถบิณฑิกะเศรษฐี หรือสุทัตตะอนาถบิณฑิกะคหบดี เป็นชาวสาวัตถี แคว้นโกศล ในสมัยพุทธกาล มีชีวิตร่วมสมัยกับ พระพุทธเจ้า เดิมท่านมีนามว่าสุทัตตะเศรษฐี เกิดในตระกูลของสุมนะเศรษฐีผู้เป็นบิดา ท่านเป็นเศรษฐีที่ใจบุญ ชอบช่วยเหลือคนตกยาก ทำให้ท่าน ถูกเรียกจากชาวเมืองสาวัตถีว่าอนาบิณฑิกะเศรษฐี แปลว่าเศรษฐีผู้เป็นที่พึ่ง ของคนยาก แปลตามศัพท์ว่าเศรษฐีผู้มี ก้อนข้าวให้กับคนยากจน อนาบิณฑิกะเศรษฐี ได้ไปค้าขาย และได้ฟังธรรม จากพระพุทธเจ้าที่เมืองราชคฤห์ จนบรรลุเป็นพระโสดาบัน ท่านจึงมีศรัทธาสร้างวัดเชตวันมหาวิหาร ถวายแก่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ด้วยเงินจำนวนมาก ท่านได้เป็นผู้ให้ความอุปถัมภ์ บำรุงพระพุทธเจ้าและพระสงฆ์อย่างดีมาก เป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้พุทธเจ้าเสด็จประทับจำพรรษาที่วัดพระเชตวันที่ท่านสร้าง มากกว่าที่ประทับใดๆถึง 19 พรรษา เรื่องราวของอนาบิณฑิกะเศรษฐีมีปรากฏมากมายในคัมภีร์ทางพระพุทธศาสนา เป็นเรื่องราวที่แสดงถึงความศรัทธา ความมีสติปัญญา และความเอาใจใส่ในการบำรุงพระพุทธศาสนา ทำให้ท่านได้รับการยกย่องจากพระพุทธเจ้าให้เป็น อุบาสกผู้เลิศในการเป็นผู้ถวายทาน หรือเอกทัคคะ ในฝ่ายผู้เป็นทายก ใกล้ๆกับบ้านอนาถบิณฑิกะเศรษฐี ก็เป็นบ้านของบิดามารดาขององคุลิมาน ซึ่ง โดยภาพรวมแล้วมีการล้อมรั้วไว้อย่างมิดชิด จึงไม่มีผู้เข้าไปชมแต่อย่างใด จึงเก็บภาพบรรยากาศรอบๆมาฝากกันครับ วัดเชตวันมหาวิหารหรือวัดพระเชตวันอารามของอนาถบิณฑิกะเศรษฐีเป็นอารามวัดที่สร้างโดยท่านอนาถบิณฑิกะเศรษฐีมหาเศรษฐีแห่งเมืองสาวัตถี บนที่ตั้งของเชตวันหรือสวนเจ้าเชต นอกเมืองสาวัตถีซึ่งอนาถบิณฑิกะเศรษฐีซื้อมาด้วยเงินมากถึง18 โกฏ ตามการนับค่าเงินในสมัยนั้น วัดแห่งนี้นับว่าเป็นวัด และที่มั่นสำคัญในการเผยแพร่พระพุทธศาสนาในสมัยพุทธกาล และเป็นวัดที่พระพุทธเจ้าประทับจำพรรษา มากที่สุดถึง 19 พรรษา วัดเชตวันมหาวิหารเป็นสถานที่เกิดเรื่องราวต่างๆอย่างมากมายในศาสนา
ปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติ ภะโต ภะคะวะตาธัมโม สันทิฏฐิโก กาลิโกเอหิปัสสิโก โอปะนะยิโกปัจจตังเวทิตาโพวินโยหิ ปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ญายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยะทิทังจัตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสปุคลา
නිරතර ලෙස ඒරිච්ච හොඳ සාරය තව තව අලුතෙන් අහලා වෙනස් මුල් කටුව ගත්තම චීවර පද්ධතිය කියන භික්ෂුව
Iyot jodi moronor ageyo tomar ei mrittu akkan jodi iyot baje,
สุคะโต โลกะวิทู อนุตตะโร ปุริสะทัมมะสารถิ สัตถา เทวะมะนุสสานัง พุทโธ ภะคะวาติ
Je somosto dharmik gun সব জায়গায় ধার্মিক জন্মগ্রহণ no goron, সব জায়গায় ধার্মিক জন্মগ্রহণ no goron. Ei punyobhumi je, ei je dharmik gun juge juge otit otit je somosto Buddho elak, sei somoyo iyot je dharmik manuj jonmogrhon gotton. Ei dharmik manuchunor karone ei dokke, ei Doordoshi sinde gurinei hiyong protistha oi de ai. Prottekta jagat sona ama belai mondo hi, ei je hiyong, prottekta hiyongot bhante dirghodin dhuri je obosthan goron.
Paṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho,
dharmik
sāmīcipaṭipanno
ebong ei jaga
sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha
purisadammasārathi
satthā
se somosto Buddho pijone iyot ekko sreshti utponno obo. Ar se sreshti dokke dharmik upasok utponno obo. Te ikkunu te tara utponno
คันธกุฎีหรือพระมูลคันธกุฎี แปล ว่ากุฎีที่มีกลิ่นหอม เป็นชื่อเรียกสถานที่ประทับของพระพุทธเจ้าโดยเฉพาะ เรียกเต็มว่าพระมูลคันธกุฎี ในพุทธประวัติ เล่าว่าสถานที่ประทับของพระพุทธเจ้าทุกแห่งจะมีผู้นำของหอมนานาชนิดไม่ว่าจะเป็นไม้หอมดอกไม้หอมเป็นต้นมาบูชาพระพุทธเจ้ามิได้ขาด โดยประดับไว้ภายในที่ที่พระพุทธเจ้าประทับ พระมูลคันธกุฎีเป็นซาก มหากุฎีที่ประทับของพระพุทธองค์ ตั้งอยู่ในบริเวณกลุ่มกุฎีสี่หลัง สามฤดู ด้านหน้าพระมูลคันธกุฎีมีเจดีย์ทรงกลมเล็กๆ7 ชั้น ตั้งอยู่ซึ่งวันนี้ถูกปิดทองเหลืองอร่ามไปทั่วทั้งองค์เช่นเดียวกับบนฐานพระมูลคันธกุฎีที่ถูกปิดทองเหลืองอร่ามในหลายจุดด้วยกัน เป็นศรัทธาของชาวพุทธที่มีต่อพระมูลคันธกุฎี จากพระมูลคันธกุฎี พวกเราชาวคณะผู้แสวงบุญ ก็ได้เดินไปยังต้นอนันทโพ ซึ่งอยู่ในบริเวณของวัด เชตวันมหาวิหารนั่นเอง ต้นอนันทโพนี้ เป็นต้นโพที่ได้ปลูกเป็นต้นแรกในสมัยพุทธกาล ที่ประตูหน้าวัด เชตวัน ปลูกจากเมล็ดของต้นพระศรีมหาโพธิ์ณพุทธคยา ซึ่งเป็นดินแดนตรัสรู้ โดยพระอานนท์เป็นผู้ดำเนินการ ตามความปรารภของอนาถบิณฑกะเศรษฐี จึงเรียกชื่อว่าอนันทโพ ซึ่งได้ชื่อว่าเป็นต้นโพที่มีอายุยืนที่สุดในโลก ที่ยังคงยืนต้นอยู่มาจนถึงปัจจุบัน มีอายุมากกว่า 2,560 ปี และชาวพุทธนับถือว่ามีความสำคัญและศักดิ์สิทธิ์เป็นอันดับสองรองจากต้นพระศรีมหาโพธิ์ณพุทธคยา ระหว่างพวกเราชาวคณะผู้แสวงบุญ ของพระอาจารย์มหานพดลกำลังทำการสักการะบูชาต้นอนันทโพนั้น ก็มีอีกคณะหนึ่งเดินทางผ่านมาเพื่อมาทำการสักการะเช่นกัน เรา จึงบันทึกภาพไว้เป็นที่ระลึกก็ชมกัน แบบสวยๆงามๆนะครับ วันนี้คณะผู้แสวงบุญก็จะพักที่วัดไทยสาวัตถีกันอีกหนึ่งคืน แล้วพรุ่งนี้ก็จะต้องเดินทางต่อกันแล้ว และเป็นธรรมเนียมอยู่ว่าเมื่อเรา จะ ไปที่ใหม่ เราก็ต้องทำบุญทอดผ้าป่าเพื่อเป็นค่าใช้จ่ายให้กับทางวัด เป็นค่าอาหารค่าที่พัก แล้วก็ แม่ครัวต่างๆนะครับ วันนี้ ยอดผ้าป่าของเรา ได้ทั้งหมด 3,200 รูปีเชียวนะครับ สาธุ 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 อย่าเพิ่งเลื่อมปิดไปนะครับ เดี๋ยวเรามีภาพบรรยากาศ งานเลี้ยง งานแต่งงานของทางอินเดียแถมให้ตอนท้ายนะครับ และจะเล่าให้ฟังว่าเมื่อคณะของเราเข้ามาในวัดในช่วงเย็นนี้เอง ก็ได้ยินเสียงดนตรีอยู่ที่ข้างวัด เมื่อสอบถามทางเจ้าอาวาสท่านก็บอกว่าวันนี้มีงานแต่งงานของชาวอินเดีย อยู่ที่ข้างวัดเรานี่เอง หลังจากที่พวกเราบางคน 2-3 กลุ่มด้วยกัน ทานอาหารเย็นกันเสร็จ ก็ถือโอกาสไปร่วมงานแต่งงานของชาวอินเดียนี้ด้วย ส่วนปู่ตุ๋ยไม่ได้ไปครับ ขอพักผ่อน แต่ได้ความว่างานแต่งนี้ฝ่ายเจ้าสาวเป็นผู้สู่ขอเจ้าบ่าวมา ในเงินสินสอด 450,000 รูปี กับมอเตอร์ไซค์อีก1คัน แต่ท่านทราบไหมครับว่า หลังจากแต่งงานไปแล้ว ชายอินเดียจะต้องเป็นผู้หาเงินเลี้ยงครอบครัว ส่วนหญิงอินเดียก็อยู่แต่บ้าน นี่แหละครับ คือประเพณีของชาวอินเดียที่นำมาฝากกันสำหรับคลิปนี้นะครับ ถือว่าเป็นกำไรครับ
Joy to the world,
สำหรับการเดินทางในวันนี้ก็ขอกล่าวคำว่าราตรีสวัสดิ์นะครับ
Let every